เอาครับมาสับมันเส้นขายร้านเขาปิด เออ สับกระจายทำหน้ามันมันหน่อยคุณตากไว้ผลว่ามีจังซี่แต่ดา ตากมันแป๊บเดียว อ่ะแล้วก็ นี่ก็เป็นเรื่องมันๆของน้องแจ๊ดนะครับเออเป็นจุดเด่นจุดขายก็หลายกิจกรรมที่ผ่านมาหลายรายการน้องแจ๊ดมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องมันแล้วก็ฝากบอกแม่ด้วยไม่ต้องเป็นห่วง พวกแม่แม่ออกแม่ยกแล้วก็พ่อพ่อที่สนับสนุนแล้วก็ผู้ผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่รักและสนับสนุนรวมถึงสปอนเซอร์รายใหญ่ที่ให้การส่ง เสริมผมมา จะ โดยดีตลอดแล้วก็ไม่เคยกลับใจหรือเปลี่ยนข้างไปทางอื่นยังยึดมั่นและก็ถือมั่นเชื่อมั่นในตัวผมอยู่ก็ขอขอบคุณมาขอบคุณจากใจจริงๆครับ แล้วก็น้องแจ๊ดจะพยายามเต็ม ทำเต็มที่ก็จะพัฒนาฝีมือด้วย แล้วก็ จากอะไรดี ขอบคุณจากใจจริงอะที่ยัง จับยืนหยัดจับมือสู้กับน้องแจ๊ดไปตลอด ยิ้มไว้แล้วโลกจะสดใส เดี๋ยวจะ ถ้าอารมณ์ดีคิดหาเรื่องกิจกรรมดีๆมา ชิงรางวัลอีกดีกว่าเนาะแค่นี้แหละบ๊ายบายเดี๋ยว มีอะไร ดีๆแน่นอนแต่ว่าต้องใช้เวลา เคลียร์ปัญหา